ไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ ฉันไม่เห็นด้วย เก็บเงินช้าขนาดนั้นแก่ตายพอดี
ช้าแต่มั่นคงมันไม่ดีหรือไง
ไม่
โอ๊ย ทำไมจะไม่ได้ล่ะ วิธีนี้มันเป็นวิธีที่มั่นคง ต่างจากของนายที่ความเสี่ยงสูงอาจจะทำให้ไม่มีเงินเก็บกันเลยล่ะ
ฉันน่ะได้เงินเร็วที่สุดแล้ว แถมโอกาสทำกำไรก็ได้สูงด้วย
การลงทุนหุ้นความเสี่ยงก็สูงที่แกหมดเงินไปเป็นพันๆอะนะ
แล้วของเธอกูจะเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งเนี่ยรากงอกพอดีมั้ง
โอ๊ย ไม่เถียงมันละ ถ้างั้นลองไปถามคนอื่นให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลยเหอะ
ปู หืม มีอะไรกันหรือทำไมถึงเปิดประตูโวยวายเสียงดังใหญ่เลย แล้วปู่เก็บเงินยังไงอะ ฉันก็แค่ใช้เงินบำนาญกับเงินที่ได้จากกองทุนกบขนะสิเมื่อก่อนฉันน่ะเป็นข้าราชการทำให้หลังเกษียณทางรัฐบาลก็จะส่งเงินบำนาญไปทุกๆเดือนเหมือนกับตอนทำงานนั่นแหละส่วนกองทุนกบขน่ะเหรอเป็นกองทุนแบบระยะยาวโดยที่จะต้องลงทุนทุกๆปีและจะถอนเงินออกได้ก็ตอนถึงอายุห้าสิบห้าปีขึ้นไปแต่มันก็มีข้อดีอยู่นะคือช่วยลดหย่อนภาษีทำให้จ่ายภาษีน้อยลงด้วยยังไงล่ะ
ไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้เด็ดขาด งั้นดูตรงนี้นะ การออมเงินฝากธนาคารอัตราดอกเบี้ยก็ต่ำ ผลตอบแทนก็ไม่ได้สูง ใช้เวลาก็นานอีก การออมเงินลงทุนหุ้นความเสี่ยงก็สูงราคาผันผวนตลอดเวลา ส่วนเงินบำนาญแต่จะให้เงินเดือนประจำหลังเกษียณทุกปี แต่ถ้าเกิดว่าป่วยฉุกเฉินขึ้นมาก็ต้องใช้เงินเยอะๆก็ไม่สามารถมีได้พอในทันทีเช่นเดียวกัน อีกอย่างทั้งสองคนก็ไม่ได้เป็นข้าราชการซะหน่อย เพราะฉะนั้นไม่ผ่านทั้งสามวิธี
แล้วหนูคิดว่าเราควรจะใช้วิธีไหนดีล่ะ
แน่นอน ผมขอเสนอการลงทุนหุ้นก่อนเกษียณด้วย WealthMagik
มันจะใช้ได้จริงเหรอ
อืม ไม่ต้องห่วง ถ้าท่านติดใจข้าก็พร้อมที่จะแถลงไข ถ้าเราอยากได้คำตอบ เราก็แค่ออกไปลองให้รู้กันไปเลย
ลองยังไงนะ
สามเดือนใครเก็บเหรียญได้เยอะสุดชนะ
เห็นด้วย น่าสนุกดี
เจ้านะทำได้วีริกูดมาก แล้วทำไมมีแต่ผมที่ไม่ได้เปลี่ยนชุดล่ะครับ
โอ้
โอ้ รอเดี๋ยวก่อนสิหนู พอดีพี่มีของดีมานำเสนอ
ว้าว สุดยอดมากเลยค่ะพี่
เอาเปล่าเดี๋ยวพี่ลดให้เลยสามร้อยเหรียญ
ไม่ได้ไม่ได้ เออเออไม่เอาแล้วลุงไปดีกว่า
อ้าวไอ้เด็กนี่ อ่าฉันละเกียดเด็กเซนส์ดีอย่างแกจริงๆเลย
ชัยโย ผมชนะแล้ว
โอ้ มันขนาดนี้เลยสินะ ว่าแต่โกงอีกหรือเปล่าเนี่ยเราอะ
โถแม่ ผมไม่เห็นต้องโกงเลย ผมก็บอกแล้วว่าผมมาใช้ WealthMagik การใช้ WealthMagik ในการวางแผนการลงทุนก่อนเกษียณ สามารถช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่เนี้ยง่ายง่าย
เอาล่ะเอาล่ะงั้นถึงเวลาที่เราต้องลองใช้ WealthMagik แล้วล่ะ แล้วคุณนะจะมีแผนเก็บเงินเกษียณกันหรือยังครับ